สวัสดีครับ พบกับผมคอแลนกับเมนูวันหยุด สมสร่าหมู เป็นเมนูทางภาคอีสาน จะเป็น เนื้อหมูย่าง แต่เลือดดิบ มาครับมา ข้าวเหนียวเพิ่งสุกร้อน อืม ไม่กินนานแล้วเมนูนี้ สำหรับใคร ไม่กินดิบกับความภัยนะครับ แต่เป็นทางภาคเหนือนะเขาจะเรียกว่าลู่นะ แต่ภาคอีสานเขาเรียกว่าสมสร่าหมู เนื้อมันเขาจะไปย่าง พอย่างสุกเลยครับมัดซอย พอปรุงเสร็จค่อยใส่เลือด ผมแนะนำ แต่จะทำต้องเอาที่มันติดมันนะครับ เอาเป็นประเภทสามชั้นนี่ยิ่งดี ย่างเพราะน้ำตก อืม อีพ่ออีแม่เอ้ย ไว้กินมาเป็น สิบปีแล้วมั้งเมนูนี่ ตั้งแต่ ออกจากบ้านมานะ มีเพื่อนๆอยากกิน อยากเห็นทำหนึ่งป่า เดี๋ยวผม มีเวลาว่างๆผมจะทำใหม่ เดี๋ยวนี้ขอเมนูวันนี้ก่อนนะครับ หิว บ่ได้กินด่วน อืม อืม ข้าวของห้อน อากาศของห้อน ฝนมันตกลิ้น ตกปลีมันเอ้า คัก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  อืม อืม แต่เลือดมัน เลือดผสมน้ำมันจะข้น ไผบ่กินลิบกินเลือดครับขออภัยด้วยครับ ฮะ สมภามาควร ขอ ติดตามไปด้วยครับหมักกันทาง เฟซบุ๊ก แค่นี้แหละครับ กับเมนูวันหยุด